สวัสดีครับเพื่อนๆเจอกันอีกแล้วกับพานโทนเขาย้อยครับ วันนี้ก็ ไปดูเห็ดมา พอดีขี่รถกลับมามีคนโทรเรียกครับ เดี๋ยวเราไปดูกัน นี่นะครับ นำทางเข้าไปแล้วนะครับ คนตียังไม่เห็นหลังนะครับ โอ้โหอยู่ป่า หนามทั้งนั้นเล็บเยี่ยวทั้งนั้น ฮ่า เห็ดไม่ออกแล้วแถวเนี้ย
เพราะท้ายหวยเพิ่น
อืม
เพราะเห็ดที่เนี่ย นกเหลือมันนะ เห็นนะ
เห็นแล้ว โอ้โหปูดเลยเนาะ
โอ้
โอ้
ป่องเลย
ปูดหน่อยนึง มีน้ำปะวะ
เหมือนกูว่าเลย
เดี๋ยวนะครับ นี่นะครับ มีน้ำปะวะ
เนี่ยทางนี้มาดูทางนี้สิ
แต่อ่อนแหละ
ดูทางนี้ที่เบลเลอร์เลยมันให้อุ้ม
เออ แม่มอง เดินมาดูข้างๆนี่โอ้โห สุดยอด
เดี๋ยว เดี๋ยวไปดูโรงเล็กไปปะ
มันอยู่ตรงไหนอะ
อยู่ในปอง โรงเล็กนะ
โอ้ปล่อยมันเถอะ
สามสามวัน
ก็ไม่ใหญ่มากเท่าไหร่ครับพอเอาได้ เดี๋ยวเราก็ลุยกันเลย ครับเพื่อนๆนี่นะครับ รังผึ้งของเรานะครับ น้ำปิดตาสวยงามนะครับ อื้อหือน้ำครับ ครับ ดูหัวน้ำนะครับเน่งๆเลยครับ สักครึ่งขวดได้ครับ อืมหลังน้อยไปหน่อยครับ ก็ เอาละครับดีกว่าไม่ได้อะไรเลย ก็เดี๋ยวผ่านโทนขอตัวตัดนะครับ นะครับหลังยาวประมาณสัก เอ่อไม้บรรทัดครึ่ง โอ้น้ำแจมๆเลยครับ อือ หนามเล็บเยี่ยวทั้งนั้นเลยนะครับโอ้โห เจอทุกงานหนามเล็บเยี่ยวเนี่ย ครับตัวตั้งกล้องยังไม่จับเลย จับไปตรงไหนล่ะโอ้ยน้ำเกี่ยวหัวโอ้ย อือหือ อือหือ ครับเพิ่งบินว่อนเลยนะครับ ดูกันเต็มเต็มหลังเลยนะครับ นะครับดูกันเต็มเต็มหลังเลยนะครับ เล็บเกี่ยวทั้งนั้น ชัดไหมเอ่ย ไม่ชัดก็ได้แค่นี้แหละครับ อืม ก็ต้องเอาออกหมดนะครับ ภาพก็จะสั้นๆเลยนะครับ กิ่งมันเล็กครับกิ่งที่เหยียบมันเล็ก นี่ครับตัวอ่อนสวยๆ นี่นะครับ น้ำสักครึ่งขวดได้ <laughs> เออ ก็ยังดีครับ เดี๋ยวว่าขึ้นมาแห้วแล้ว ครับเก็บมีดแล้ว ไปครับ ก็เสร็จสิ้นพิธีนะครับ อ่าตีไง
หัวมันน้อย
อ่านี่นะครับ อัปเดตนะครับ ตัวอ่อนได้สักโหลงได้ น้ำสักประมาณครึ่งขวดครับ น้ำครึ่งขวดแต่ปิดตา สวยงามครับ
อะไรนะ
ไม่มี ถ้าชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดติดตามกด subscribe ด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้พรานโทน
อืม
<laughs> ยังดีที่ได้นะครับ หมาไม่แห้ว
อืม
หมาไม่